Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ฝ่ายสนับสนุนช่องทางอิเล็กทรอนิกส์
Audio Jungle.
ค่ะ จากการสำรวจแบบสอบถามทัศนคติที่มีต่อบทบาทของหัวหน้างานของสายงานปฏิบัติการ ผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่า หัวข้อหัวหน้างานหรือคนในทีมงาน เอาใจใส่หรือห่วงใยดูแลท่าน อยู่ในสามอันดับสุดท้ายค่ะ สาเหตุอาจเป็นเพราะการสื่อสารเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างหัวหน้าลูกน้องหรือคนในองค์กรยังน้อยเกินไปทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดดังต่อไปนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่หนึ่ง หัวหน้างานเอาแต่จ้องจับผิด ทำให้ลูกน้องคอยหวาดระแวงและขาดประสิทธิภาพในการทำงาน เหตุการณ์นี้ทำให้สัมพันธภาพระหว่างหัวหน้าและลูกน้องแย่ลงค่ะ เหตุการณ์ที่สอง ไม่รับฟังปัญหาและเอาใจใส่เพื่อนร่วมงาน มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เมื่อเกิดปัญหา การปรึกษาและการเอาใจใส่เป็นสิ่งที่พึงกระทำ หากเพื่อนร่วมงานไม่ได้รับความเอาใจใส่ แน่นอนว่าความสัมพันธ์จะแย่ลงไปทุกทีค่ะ เหตุการณ์ที่สาม ยึดเอาตัวเองเป็นใหญ่ การที่หัวหน้ายึดเอาตัวเองเป็นหลักในการทำงาน โดยไม่รับฟังข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะของเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องนั้น จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ไม่มีการเป็นทีมเวิร์คค่ะ เหตุการณ์สุดท้าย หัวหน้างานชอบตำหนิต่อหน้าผู้อื่น การกระทำแบบนี้ทำให้ลูกน้องเกิดความรู้สึกอับอาย และขาดความมั่นใจในการทำงาน จนรู้สึกกลายเป็นจุดอ่อนของทีมงาน แน่นอนว่าสัมพันธภาพระหว่างหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานเลวร้ายที่สุดค่ะ
ฝ่ายสนับสนุนช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว ผู้บริหารในฝ่ายงานจึงร่วมกันระดมสมอง brainstorming เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ
แนวทางที่หนึ่ง
ผู้อำนวยการฝ่ายยินดีรับฟังพนักงานเป็นรายบุคคล ประตูห้องฝ่ายเปิดกว้างให้กับพนักงานทุกคน พร้อมที่จะรับฟังทุกปัญหา และร่วมกันหาทางออก แนวทางที่สอง Morning Call ประชุมกลุ่มย่อยเป็นประจำ เพื่อแชร์ความรู้ การมี Morning Call เป็นการเปิดโอกาสทำให้ผู้บริหารงาน สามารถถ่ายทอดข้อมูลให้กับพนักงาน และพนักงานก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เช่นกัน และแนวทางที่สาม Kick Off ซี เอส อาร์ ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ Outing Training ร่วมกันภายในฝ่ายงาน ทำให้เกิดความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยฝ่ายสชอ ได้จัดอบรมสัมมนาทุกปี ที่ศูนย์ฝึกอบรมบมจ.ธนาคารกรุงไทยเขาใหญ่ พร้อมทั้งมีการจัดกลุ่มพนักงาน ทำกิจกรรม เพื่อนำเสนอความคิดเห็นต่างๆ
และแนวทางสุดท้าย ในการสร้างความสัมพันธ์ของฝ่ายสนับสนุนช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ
Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. And I'll be yours until the stars fall from the sky. Yours until the rivers all run dry.
ในการสร้างความเอาใจใส่เป็นห่วงเป็นใยกันของหัวหน้างานลูกน้องหรือคนในทีมงาน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมอบความรัก ความเอาใจใส่ ความจริงใจให้แก่กันค่ะ
Until the sun no longer shines. Yours until the poets run out of rhyme. In other words, until the end of time. I'm gonna stay right here by your side and do my best to keep you satisfied. Nothing in the world could drive me away. Every day you'll hear me say, baby, I'm yours. Baby, I'm yours. And I'll be yours until two and two is three. Yours until the mountain crumbles to The sea. In other words, until eternity, baby, I'm yours. Till the stars fall from the sky, baby, I'm yours. Till the rivers all run dry, baby, I'm yours. Until the sun no longer shines, baby, I'm yours. Till the poets run out of rhyme, baby, I'm yours.